สวัสดีครับคลิปนี้กล่าวพวกผมอีกเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming วันนี้เราก็มาอยู่กับ Yan ป่าอีกแล้วนะครับนะ นี่มีคนฟาร์มอีกแล้ว2 carry อีกตานี้ เริ่มจากฟ้าแล้วก็ไปจบแดง ฝั่งนู้นก็ไม่มี carry อย่างวะ <laughs> ฝั่งเรา2 carry ฝั่งนู้นไม่มี carry เอ๊ะแต่เทลระยะมันได้เปรียบอยู่นะถ้าเล่นกับยีน่าแบบระยะหน่อย โอเค ถือว่าเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรแล้วกัน <laughs> อย่างฟาร์มอย่างฟาร์ม ผมว่าเวลาฟาร์มมาเก็บไอ้ stack สีฟ้าไว้อะผมว่ามันฟาร์มเร็วนะ มันทุบแรงอะไอ้ stack สีฟ้า เทลใจเย็นเด้อโอ้โห วิ่งไม่กลัว fighter เลย โดนอีก สบายแล้ว เอาไปแจกเขามีตังค์แล้วมั้งน่ะยีนา อ้าว โอ้ยสบายแล้ว <laughs> 5 ตัวแล้วเกมนี้ ยังไม่ทันจะฟาร์มเลย ผมว่าผมต้องไปช่วยบนแล้วว่ะผมต้อง ปล่อยซึมล่าง สวย แล้วขวาจึ๊บ ต้องเอา dark อ่ะ โอ้ไม่มีใครช่วยเราเอา dark อีก สบาย โอ้โหนิดเดียว โถ่เอ้ย เซ็งว่ะ เจองี้ โอ้เมื่อกี้เดียวเองเอนโซ โหสั่งแล้วก็ไหลกันหมดแล้วเงินนำแล้วด้วย มันจะเล่นยากนะเพื่อนแบบเนี้ย โอ้โหนาตาย่าหวังผล ฉีดยาหวังผล อ๋อไม่ได้ฟาร์มดีแล้ว เพื่อนต้องใจเย็นกันเนี่ยเพื่อน ให้อย่างละป่าต้องใจเย็นนิดนึง ดาก็ไม่ได้มังกรก็มาได้ โอ้ยมันตายง่ายจังอะ อ้าวไปนู่นแล้ว เอ้ย เออ ต้องชัดดาวมันสักหน่อยแล้ว แล้วป่าก็เยอะด้วยนะ บอก GM เนิร์ฟพุ่มบ้างนะพุ่มเยอะเหลือเกิน เอ้ย โอ้โหเทล4ตัวละ อ่ะ จับตัวนู้น โอ้กูโดนตรงนี้ <laughs> จับตัวนู้นกูโดนตรงนี้ โอ้ยเหน็บกิน ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนเพื่อนๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะวันนี้ข้างบ้านผมเขามาต่อเติมอะไรก็ไม่รู้นะเขายังต่อเติมมันไม่เสร็จนะมัน ก็จะมีเสียงเสียงสว่านเสียงกออะไรกันบ้างนะครับ โอ้เทลกูไป5ตัวแล้ว ตายห่าอะไรงี้ เอ้ยโอ้โห ก็แพ้ก็เดี๋ยวก็จะลงให้เพื่อนๆดูนะฮะ จะรู้ว่ามันเกิดจากอะไร มันจะฟาร์มเลยตอนนี้ เงินประกันอีก ต้องทิ้งอ่ะ ดูดิมันเดินไล่เลยต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเงินมัน3,900อ่ะ ตายเทล โอ้โหเอ้ยน่าจะดึงเทลหน่อย ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะต้องออกอะ กูโดนเอ็กคิวอีก เดี๋ยวเอาเกมยับยับลงให้เพื่อนๆดูกันดีกว่านะว่ามันยับแค่ไหน ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วมันพลาดจากตรงไหน เอาเพื่อนๆก็ลองเอาไปดูแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะครับว่าเกมประมาณนี้มันเกิดจากอะไรมันพลาดตรงไหน แล้วเพื่อนอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาเล่นให้นะ อาจจะเมจอะไรก็ได้เพื่อนคอมเมนต์มาได้เลยอยากให้เล่นตัวอะไรแล้วส่วนไอ้เล่นแล้วเป็นไงก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> แต่ตอนเนี้ยไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ย <sighs> แล้วเอโซก็จะมาปิดตูด โอ้ยกูตาย กูตาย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 ช่วยกูด้วย โอ้สบายเอนโซยีน่านี่ยังแบบเขาเรียกไงเงินนี่นำปื่อไปแล้ว โอ้ถ้ากลับมาชนะได้นี่ ต้องเอาเรื่องเหมือนกันนะ ยากอะจะกลับมาชนะนี่ยากมากเพราะเงินมันตามกันเกือบหมื่นแล้วตอนนี้25,000กับ17,000ต้องรวมกันดีๆเพราะผมก็ไม่ได้ฟาร์มเพื่อนดู stack ฟาร์มผมดิผมจะไปฟาร์มไงจะไปฟาร์มรูไหน <laughs> เดินไม่ได้ นี่ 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 ช่วยหน่อย โอ้โห โอ้โหตีหน้าไม่เข้าแล้วอ่ะคิดเอาดิ มีดีบิเชอร์ด้วยรองเท้าเกาะด้วยเงิน 7,000 เงิน 4,000 ลำยีหน้าไม่เข้าแล้วคิดเอา สุดจัด เอาละครับเพื่อนเอาละครับจบได้เลยฮะโอ้โหลำไม่เข้า เทลตายไป8ต้นเกมยีน่าเขาไปรวยตรงที่เขาได้ฆ่าเทลด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวก็เอาให้เพื่อนๆลงแหละดูแหละว่าว่าเกมนี้มันประมาณไหนนะสู้ไม่ได้เพราะอะไรอะไรอย่างไรบ้างนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์ดูนะ แต่ต้นเกมยีน่าเขาได้เล่นนะ ตัดเลยตัดเลยฟาร์มเลยฟาร์มเลยเพื่อนฟาร์มเลยเนี่ยแอบไหมตรงเนี้ยมีไหมไม่มี โอ้โหขวานฟาร์มเพิ่ง10น้ำตาจะไหล ไปโอ มาเคลียร์คลิป เฮ้ย ตรงนู้นข้างล่างเทลตายแล้ว สบายแล้ว ผมต้องใจเย็นหน่อยผมต้องใจเย็นหน่อย ใจเย็นไปโอใจเย็นไปโอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันตีออกเลยเว้ยถ่ายเพื่อนถ่ายเพื่อนเดี๋ยวเอนโซมา ชัวร์อ๋อเอนโซอยู่บนแล้ว โอ้เล่นยากว่ะตอนนี้ ต้องผมว่าผมต้องประคับประคองไวโออ่ะตอนนี้ ผมไม่ก็อยากจ่าย skill ตีตัวตอนเนี้ย ทีเดียวไอโอยิงยีน่าปิดอีกโอ้ย ไม่มีตัวบล็อกเลย เอ๊ะทำไมเราไม่ค่อยได้คิวเลยวะ <laughs> โอ้ยังไงยีน่าตัวเดียวได้สบายของฟูฟูมีดาบคีเหรออ๋อไม่ใช่อ๋อกำลังออกทอยแล้ว ของอย่างฟู โดนแรงๆวะ ไอ้แรงนี่มันตัวป่วนไฟชั้นดีเลยเนี่ย น้ำคาดีซีมันนี่แหละ เบลเหรอ โอ้โหเทลกูตายไป10แล้ว ไม่เป็นไร แผลก็จะลง โอ้โหโดนแล้วทีเดียว โอ้ยเอาออกเลยออกเลยเพื่อนออกเลยผมมันตีไปแล้ว โอ้โห โอ้โหไม่ได้ขยับ ไม่ได้ขยับต่างๆกันเท่าไหร่วะเนี่ยต่างกันก็เกือบหมื่นนะ ตอนนี้ยากไงก็ยากเพื่อนยาก มันยากตรงที่เรา ตัวล้วงเราไม่มีมีผมคนเดียวผมล้วงไม่ไหวแล้ว เพราะถ้าจะล้วงแค่คิดจะล้วงอะไรก็ไถปุบปับปุบปับปุบปับเลย <laughs> เจอซีซีจากแรก็เน่าแล้วผมอะไม่ทันได้ขยับหรอก แล้วถ้าเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Yan ฟาร์มนะเกมนี้ก็ เป็นเกมที่เขาเรียกว่าไงโหแบบ เล่นไม่ได้เลยแทบไม่ได้ฟาร์มเลยผมเนาะเพราะว่าต้นเกมโดนกันหนักเกินไปหน่อยนะเพื่อนๆแล้วส่วนในเกมมันไปพลาดที่ตรงไหนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับก็เดี๋ยวจะลงให้ดูแล้วกันนะจะได้รู้ว่าว่าเกมตามแบบนี้แล้วเราไปพลาดจากตรงไหนตอนแรกแล้วทำไมถึงกลับมาไม่ได้เพราะอะไรด้วยอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูกันนะครับแล้วทีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นการแจ้งผมในตอนต่อไปด้วยนะทุกการกดไลค์ของเพื่อนๆจะเปิดการมองเห็นช่องเราได้มากขึ้นนะครับเราวันนี้ไปแล้ว see you.